อันนี้คือแอปใน iPad ที่ชื่อว่า Nomad นะ เราทำไข่ต้ม อันนี้เป็นไข่แดงไปก่อนละกัน แล้วก็เราจะ clone sphere มาอีกลูกหนึ่งเอาไว้เป็นไข่ขาวนะ ไข่แดงเล็กมาก แล้วทำไข่ขาวด้วย sphere ข้างล่างอันนี้ เราจะ trim ออกครึ่งหนึ่งนะ เราใช้ rectangle trim ออกครึ่งหนึ่ง โอเค เสร็จแล้ว ขยายฝั่งนี้ให้มันดูเรียวๆนิดนึงนะ แล้วก็ใช้ move เพิ่ม radial เยอะๆหน่อย จะ move ให้มันเป็นปลายแหลม ด้านบน อุ๊ย เยอะไป นี่มันอะโวคาโดแล้ว เราลด intensity ลงนะ พอได้ไหม พอได้แหละ โอเค เราได้ไข่ขาวแล้ว แล้วอันนี้ อันนี้เป็นไข่แดงนะ เอามาไว้ตรงกลาง ได้แล้วไข่ต้ม แล้วเราก็จะมาลงสีกัน ลงสีไข่ขาว ใช้สีขาว เพนออนี่มันไม่เห็นสีขาวเพราะว่ามันเป็นแสง Environment ตัวนี้นะ เราจะเปลี่ยนใหม่ ใช้ตัวนี้ หรือว่าตัวอื่นก็ได้นะ เราใช้ตัวนี้แล้วกัน จริงๆแสงแค่นี้มันยังไม่ค่อยสวยนะ เดี๋ยวเราจะต้องมาจัดแสงอีกรอบหนึ่ง ไข่แดง ไข่แดงหรือไข่ส้มดีทุกคน มา ไข่เหลืองแล้วกัน ส้มๆนิดนึง แล้วก็ขอเปลี่ยน Material ให้มันมี Blending Reflect ให้มันดูเป็นไข่แบบออนเซ็นยางมะตูมอะไรอย่างนี้นะ ใช้ Reflection ประมาณนี้ เราขอสมูทไข่ขาวนิดนึงนะอืม แล้วก็ใช้ Vertex Glucose สักหนึ่งร้อยให้มันสมูทง่ายขึ้นนะอ่า มูฟ มูฟฝั่งนี้ลงหน่อย เปลี่ยน Material ดีกว่า Blending Reflect Reflect ไม่ใช้ โอเค เหมือนไข่ต้มไหม เหมือนนะ อ่ะ จะแสงกัน เราใช้ Post Process นะ Post Process ไข่ ขอบีบไข่แดงลงนิดนึงก็เปลี่ยน background นะ เปลี่ยน background เป็นสีอะไรดี สีส้มๆนะ ก็มาใส่แสงกัน Add Light ตรงนี้นะ ใช้ Sun แล้วก็เราจะปรับ Shadow ให้มัน soft ก็ add มาอีกตัวหนึ่งเอาไว้ข้างล่าง แล้วก็ยิงขึ้นไปข้างบน ตัวนี้เราจะไม่ใช้ Shadow นะทำไมเรารู้สึกว่าไข่ขาวมันแปลกๆ เปลี่ยน Material หรอ โอเคแหละ อ่ะ พอใจแล้ว อันนี้ไข่แดง อันนี้ไข่ขาว เดี๋ยวเอาโยงไข่แดงเข้าไปในไข่ขาวนะ แล้วก็เราจะโคน ไม่โคนดีกว่า เราใช้อะไร เราใช้อะไรเพิ่มไข่ขาวออกมาหลายๆลูกเยอะไป สี่ใบแล้วกันนะ แล้วก็แกน Y แกน Y ไม่ใช้ แกน Z นี่ เสร็จแล้ว แค่นี้เราก็ได้ background เอาไป เราได้ background เอาไว้ขายแล้วนะทุกคน ใครสนใจ save ก่อน ถ้าใครสนใจทำ ทรี ดี ใน iPad แบบนี้นะ กด follow เราไว้นะ วิเราลืม record โถ อุตส่าห์ทำแล้วก็ export export เอา background ด้วยก็ transparent ออกนะ